สวัสดีค่ะ วันนี้ พาทำของกินมาอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทำเค้กกล้วยน้ำว้าค่ะ พอดีมีกล้วยน้ำว้าสุกงอมพอดีนะคะ ก็เลยอยากจะทำแล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนดูนะคะมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ มีกล้วยน้ำว้านะคะ เดี๋ยวสูตรจะจำนวนจะเขียนไว้ในคำอธิบายนะคะ แล้วก็มีแป้งเค้ก ผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะร่อนรวมกันนะคะ อันนี้ร่อนไว้แล้วค่ะ นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็น้ำมัน รำข้าวหรือน้ำมันคาโนล่าก็ได้ค่ะ แนะนำให้ใช้น้ำมันที่มีกลิ่นอ่อนนะคะ แล้วก็ไข่ไก่ค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ ส่วนผสมมีไม่มากเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมา บดกล้วยน้ำว้าให้เขาละเอียดก่อนนะคะ จะใช้ส้อมก็ได้ค่ะ หรือจะใช้ตะกร้อก็ได้นะคะ บดค่ะ กล้วยน้ำว้านี่เขาจะแข็งนะคะ ไม่เหมือน กล้วยชนิดอื่นนะคะ ถึงเขาจะสุกงอมแล้วเนื้อข้างในเขาก็จะยังแข็งอยู่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ใช้ส้อมก็ได้ค่ะ นะคะบดกล้วยให้ละเอียดก่อนค่ะ นะคะ นี่นะคะบดกล้วยน้ำว้าจนเขาละเอียดนะคะ หรือใครไม่มีส้อมก็ใช้มือขยำก็ได้นะคะ แต่ใช้ส้อมจะง่ายกว่าค่ะนะคะ เราจะบด ให้เขาละเอียดค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราจะพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราจะมา ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ กล้วยเราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ ละเอียดประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะ ตอกไข่ลงไปค่ะ ไข่ไก่ใช้3ฟองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตีไข่ผสม ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาล140 กรัมนะคะ จะเป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ พอดีใส่น้ำตาลทรายขาวค่ะ เกลือค่ะ เราจะผสมทุกอย่างไข่นะคะไข่ไก่3ฟองน้ำตาลทราย140กรัมแล้วก็เกลือครึ่งช้อนชานะคะ ผสมกันเข้าไปค่ะ ถ้าเราต้องการให้ขนมขึ้นฟูมากๆเราจะตีไข่กับน้ำตาล ให้ขึ้นฟูนะคะ ให้ขึ้นฟูระดับหนึ่งนะคะ แต่ถ้าใครต้องการให้เนื้อขนมแน่นๆ ก็ แค่ตีให้เขาผสมกันก็พอค่ะ นี่ค่ะขึ้นฟูประมาณนี้นะคะทีนี้เราก็จะใส่แป้งค่ะ แป้งนี่200กรัมนะคะแป้ง200กรัมแป้งเค้กค่ะแป้งเค้ก200กรัมแล้วก็เบกกิ้งโซดา1ช้อนชาแล้วก็ ผงฟู1ช้อนชาครึ่งค่ะ ใส่แป้งลงไปค่ะ ส่วนผสมเอาให้หมดนะคะเดี๋ยวขนมเราจะไม่ได้ตามจำนวนนะคะ ค่ะต่อไปเราก็จะผสมแป้งเข้ากับไข่นะคะ คนก่อนนิดนึงค่ะเดี๋ยวมันจะฟุ้งเนาะ เดี๋ยวแป้งฟุ้งค่ะ ตีด้วยสปีดต่ำนะคะ ไปเราจะใส่น้ำมันค่ะเทเป็นสายๆลงไปเลยนะคะ เราจะใส่น้ำมันลงไปค่ะ แล้วก็ ผสมไปเรื่อยๆค่ะ ผสมให้เข้ากันดีค่ะเทน้ำมันเป็นสายๆค่ะ ผสมจน น้ำมันผสมกับแป้งให้เรียบร้อยนะคะให้เข้ากันดีค่ะ ต่อไปเราจะใส่กล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้าที่เราบดเอาไว้ค่ะ นะคะ ใส่แล้วก็จะแค่ผสมกันให้เขาเข้ากันนะคะ ไม่ต้องผสมนานนะคะ นี่ค่ะ กล้วยน้ำว้า 300 กรัมนะคะ ใส่กล้วยลงไปค่ะ พอใส่กล้วยลงไปแล้วนะคะ เราก็จะ ผสมให้เขาเข้ากัน อีกแป๊บหนึ่งนะคะ ให้แค่เข้ากันพอดีนะคะ ให้กล้วยกับแป้งผสมกันดีๆค่ะ นี่ค่ะ แป๊บเดียวค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กล้วยกับแป้งผสมกันดีแล้วนะคะ พอแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะเอามา ใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็เตรียมอบค่ะ ก่อนจะเอาใส่ถ้วยอบนะคะ เราก็ใช้พายตะล่อมดูอีกทีหนึ่งค่ะว่า ขนมเรา ผสมกันดีหรือยังนะคะ นะคะ คนดูสัก 2-3 รอบค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผสมกันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเอาใส่ถ้วยอบค่ะ นี่ค่ะ เราจะอบ ใส่ถ้วยจีบนะคะ นะคะ ใส่ถ้วยจีบแล้วก็จะมีท็อปปิ้งค่ะ ท็อปปิ้งแต่งหน้าขนมนะคะ จะเป็น อัลมอนด์นะคะ อัลมอนด์อบเกลือแล้วก็ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ วันนี้มี2อย่างค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ ถ้วยกันค่ะ ระวังหยดด้วยนะคะ เวลาใส่ก็ต้องแม่นๆหน่อยค่ะ ลูกหลานทานก็อร่อยค่ะ นะคะ ไม่ต้องไปซื้อเขาค่ะ ทำง่ายๆนะคะ สูตรนี้รับรองอร่อยค่ะ นะคะ ถ้าเรามีกล้วย หอมก็ใช้กล้วยหอมก็ได้ค่ะ ทำลักษณะคล้ายกันค่ะ นะคะ เพียงแต่เปลี่ยนกล้วยเฉยๆ นี่ค่ะ ตักประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะใส่ท็อปปิ้งค่ะ ใส่เพิ่มเพื่อความอร่อยนะคะ คุณภาพของขนมเราจะได้สุดยอดค่ะ เป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์คั่วค่ะ ทุกทีจะใส่อัลมอนด์สไลด์ด้วยค่ะ แต่วันนี้ไม่มีค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่เนี่ยค่ะ นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราจะเอาเข้าอบนะคะ นี่ค่ะ เอาเข้าอบแล้วนะคะ ขนม อบประมาณ 30 นาทีค่ะ ไฟ 170 ไฟบนไฟล่างนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ ว่าเป็นยังไงเนาะ ขนมจะขึ้นฟูหรือเปล่าวันนี้นะคะ นะคะ ขนมกำลังขึ้นฟูอยู่ค่ะ เหลือเวลาอีกประมาณ 10 นาทีนะคะ เราก็จะยกขนมออกมาจากเตาได้ค่ะ สวยๆค่ะ ฟูละมุนค่ะ นี่นะคะ สีสวยสุกแล้วค่ะนะคะ ใช้เวลา 30 นาทีค่ะน้องๆค่ะ นี่ค่ะนะคะ เดี๋ยวเอาขนมออกจากเตากันค่ะ เอาขนมออกจากเตาต้องเคาะประมาณ 3 ครั้งนะคะ เพื่อไม่ให้ขนมเรายุบค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะเอามาผึ่งไว้นะคะ เดี๋ยวเราเอาขนมออกจากพิมพ์กันนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ อุ้ยร้อนค่ะ ขนมขึ้นฟูดีมากค่ะ สวยมากหอมด้วยนะคะ กล้วยน้ำว้านี่ก็หอมค่ะ นะคะ ก็คงจะ ไม่ต่างกันกับเค้กกล้วยหอมเท่าไหร่เนาะ เนี่ยค่ะ เราบางบ้านไม่มีเค้ก ไม่มีกล้วยหอมนะคะ เราก็ใช้กล้วยน้ำว้าแทนได้นะคะ กล้วยน้ำว้าเนี่ยนะคะ ประโยชน์สูงสุดเลยนะ เนื้อแน่นกว่าเค้กกล้วยหอมค่ะ นะคะ เนื้อกล้วยน้ำว้าเนี่ยจะแน่นกว่า เนื้อของ กล้วยหอมนะคะ นี่ค่ะ เราจะผึ่งให้ นี่ค่ะ เรียบร้อยเค้กกล้วยน้ำว้าของเราค่ะ ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยทำกันนะคะ แต่อันนี้มีกล้วยเราก็จะดัดแปลงทำค่ะ ไม่ต้องไปหาซื้อกล้วยหอมแล้วนะคะ เพราะว่ากล้วยหอมกับกล้วยน้ำว้านะราคาต่างกันนะคะ เท่าตัวเลยนะคะ ฉะนั้นเราก็มากินกล้วยน้ำว้าในสวนของเรานี่แหละค่ะ นี่นะคะ เค้กกล้วยน้ำว้าของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ นุ่มละมุนมากๆเลยนะคะ สีสวยสันสวยแล้วก็ขึ้นฟูค่ะ รับรองนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะ นะคะ ถ้าใคร ชอบนะคะ ก็ช่วยติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้ากาญจน์ด้วยนะ ป้ากาญจน์มีอะไรอร่อยอร่อยคิดว่าทำง่ายๆนะคะ ลูกหลานทำเป็นนะคะป้ากาญจน์ก็จะพาทำค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะคะ ช่วยคอมเมนต์ช่วยแชร์ ช่วยกดไลค์ให้ป้ากาญจน์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ แล้วมาดูกันค่ะว่าจะทำอะไรให้ทานกันเนาะสวัสดีค่ะ